กองทัพจีนฝึกทหารกัมพูชาให้ยิงป้อมปืนกลอัตโนมัติ และป้อมปืนกลรุ่นนี้คืออะไรมีดีอย่างไรเรามาฟังกันนะครับ โดยจะเห็นได้เลยนะครับว่ากัมพูชากับจีนเนี่ยนะครับมีการฝึกซ้อมยิงป้อมปืนอัตโนมัติในรถนะครับ จะเห็นได้เลยว่าเป็นการซ้อมยิงป้อมปืนอัตโนมัติจากภายในรถนั่นเอง และจากงานสวนสนามกัมพูชาในปี 2024 เห็นได้เลยว่ากองทัพกัมพูชานะครับใช้รถแบบนี้ในการสวนสนามอีกด้วย โดยรถแบบนี้เนี่ยเรียกว่า China Dongfeng นะครับ Mengxin CSK 131 ซึ่งรถรุ่นนี้เนี่ยถือได้ว่าเป็นยานพาหนะแบบยุทธวิธีนะครับ ยานเกราะแบบเบานั่นเอง จะเห็นได้เลยว่าติดตั้งป้อมปืนกลอัตโนมัติข้างบนได้นะครับ และรูปทรงแบบเดียวกับที่กัมพูชาใช้เลย โดยปืนกลรุ่นนี้คาดว่าเป็นปืนกลหนักแบบ QJZ 171 นั่นเอง และคาดว่ากัมพูชาก็มีอาวุธแบบนี้ใช้นะครับ เพราะต้องใช้ในการเฝ้าคูเลตที่มีการขุดขึ้นมาแล้ว เรียกได้ว่าวิดีโอที่ได้บอกไปนะครับ รถรุ่นนี้ของกัมพูชาเป็นรถรุ่นเดียวกับที่บอกกล่าวไปนะครับ และสามารถติดตั้งป้อมปืนกลอัตโนมัติได้ ซึ่งทางจีนก็ฝึกให้กัมพูชาใช้ในการฝึก Golden Dragon ล่าสุดที่ผ่านมานั่นเอง โดย QJZ เนี่ยใช้กระสุน 12.7 คูณ 108 นะครับ มีอานุภาพเทียบเท่ากับ .50 BMG นั่นเอง เป็นอาวุธที่มีอานุภาพรุนแรงอยู่นั่นเอง